เหรียญภาษากระจายนะคะ ปล่อยในราคาพันเก้านะคะ ถ้าชอบทักมาได้นะคะพี่ขา พี่ขาหนูขายของปกติแล้วค่ะพี่ พี่นี่กางเกงในนี่มาไงเนี่ย เออไลฟ์นี้เขากำลังเรียบร้อยนะกำลังจะเริ่มไลฟ์เป็นจิตจลักษณะเหมือนมนุษย์มนานะ พี่นี่พิมพ์แต่กางเกงในนะ พี่จะเอาไปทำอะไรกันนักหนาวะกางเกงในเนี่ย กางเกงในวันนี้ติดคิวนะ มีแต่กางเกงข้างนอกเอาไหมถ้าเอาข้างนอกก็จะเอา เอาให้ อืมห้าร้อยนะ ข้างนอก เสือนะ เสือ เสือ เอาใช่ไหม ไม่ต้องถามแล้วนะ กางเกงในไม่มีนะ กางเกงในติดจองนะ ข้างนอกได้นะ อ่า นี่ค่ะ เสือนะ อ้าว จบ จะได้เอาเอาถอดถอดไปให้มันจบจบ ปิดค่ะ นี่ ไล่ปกติ นี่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  โอเคไหม เออ จบ ถามอยู่นั่นแหละ จะพูดปกติจะไลฟ์เหมือนคนอื่นเขาก็ไหนกางเกงในกางเกงในกางเกงกางเกงในกางเกงในก็จะมีกางเกงนอกกางเกงนอก ไม่มีอะไรจะใส่แล้วค่ะ โอเคนะ อ่ะ กลับสู่โหมดเดิมค่ะ เหรียญค่ะพี่ขาเหรียญประสังกระจายค่ะพันเก้านะคะ ถ้าใครสนใจพิมพ์คำว่าเหรียญทักมาค่ะ